ดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาเจอกับคุณนกกันอีกเช่นเคยนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมในโครงการจัดประสบการณ์การเรียนรู้สู่ชุมชน การละเล่นไทยมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันอีกแล้วนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูก็มีการละเล่นเก้าอี้ดนตรีมาให้เด็กๆได้เรียนรู้แล้วก็ฝึกเล่นกันได้เลยนะคะเด็กๆ การเล่นเก้าอี้ดนตรี เด็กๆจะได้มีส่วนร่วมก็คือได้ร่วมกันอนุรักษ์การละเล่นไทยให้คงอยู่สืบต่อไปนะคะเด็กๆ เด็กๆคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอการเล่นเก้าอี้ดนตรีพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ และเด็กๆก็สามารถฝึกเล่นได้ที่บ้านของตนเองนะคะเด็กๆ ไปกันเลยค่ะ
อี้ดนตรี จำนวนผู้เล่น ไม่จำกัดจำนวน เล่นได้ทั้งผู้หญิงและชาย อุปกรณ์ เก้าอี้ และเครื่องเล่นเพลง วิธีการเล่น นำเก้าอี้มาตั้งเป็นวงกลม มีจำนวนน้อยกว่าผู้เล่นหนึ่งตัว ผู้เล่นยืนล้อมเก้าอี้เป็นวง กรรมการเปิดเพลงหรือร้องเพลง ให้ผู้เล่นเดินหรือเต้นตามเสียงเพลงไปรอบๆวงเก้าอี้ กรรมการหยุดเพลง ให้ผู้เล่นหาเก้าอี้นั่งให้ได้ ใครไม่มีเก้าอี้ต้องออกจากการเล่น เล่นเช่นนี้ไปเรื่อยๆ จนเหลือผู้เล่นคนสุดท้ายคือผู้ชนะ ประโยชน์ เกิดความสนุกสนาน ผู้เล่นมีไหวพริบในการหาโอกาสนั่งเก้าอี้
เอาเด็กๆคะ เราก็ได้เรียนรู้การละเล่นเกมเก้าอี้ดนตรีกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูก็มีการละเล่นมาฝากเด็กๆอีกหนึ่งอย่างนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูการเล่นตบแผะกันนะคะเด็กๆ การเล่นตบแผะวิธีการเล่นเล่นอย่างไรกันนั้น เดี๋ยวเราไปดูเพื่อนๆเขาเล่นตบแผะกันเลยนะคะเด็กๆ
จับคู่แล้วหันหน้าเข้าหากัน มือทั้งสองส่งออกไปตบประสานกัน จากนั้นจึงเปลี่ยนมือ เปลี่ยนจังหวะการตบ เริ่มแรกอาจจะตบช้า ต่อมาตบจังหวะเร็วขึ้น การเล่นตบแผละทำให้ผู้เล่นได้ฝึกคิด เปลี่ยนท่าต่างๆ ด้านร่างกาย ได้ฝึกการเคลื่อนไหวมือ แขน และสายตา หูได้ยินเสียงและจังหวะที่เร้าใจ
ตบแพ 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 ตบหน้า ตบหลัง ตบพร้อมๆกัน